สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ พบกับสรุป 5 ข่าวเด็ดประจำสัปดาห์จากเว็บไซต์ mustplay.in.th กันนะครับ เริ่มข่าวแรกกับเกมแนว FPS ที่กำลังจะเปิดใหม่กับ Critical Ops Reloaded ที่ตอนนี้ได้เปิดลงทะเบียนล่วงหน้าในฝั่งบ้านเรากันแล้ว ด้วยตัวเกมถือว่าประสบความสำเร็จมากๆในหลาย ๆ ประเทศ โดยยอดดาวน์โหลดมากถึง 50 ล้านดาวน์โหลด และมีการอัปเดตที่มีมาอย่างสม่ำเสมอ รวมไปถึงผู้ที่ได้ลงทะเบียนล่วงหน้า จะได้รับ skin ปืน MP7 Gold Snake ไปเลยฟรี ๆ อีก ดังนั้นใครที่ติดตามผลงานเกมนี้มาบนเซิร์ฟเวอร์อเมริกาเหนือ ยุโรป หรือแถบเอเชีย ตอนนี้ลงทะเบียนกันได้แล้ว ไปสมัครกันได้เลยครับ ข่าวต่อมากับเกม Action RPG สุดมันอย่าง HIT หรือ Heroes of Incredible Tales ที่ตอนนี้มีแผนจะยกระดับซีรีส์ด้วยการทำเกมแนว MMORPG โดยตอนนี้ทางทีมพัฒนาอย่าง NetGame ได้เปิดรับสมัครพนักงานหลากหลายตำแหน่ง เพื่อเข้ามาเสริมทัพในการพัฒนาเกม HIT เวอร์ชัน MMORPG นี้อยู่ และนอกจากเกม HIT แล้วยังมีการซุ่มทำเกมใหม่เกมหนึ่งที่มีชื่อว่า Project MX กันอีกด้วยนะ ฉะนั้นใครที่เป็นแฟนเกม HIT รอโฉมใหม่ของซีรีส์นี้กันได้เลยครับ 3 ข่าวต่อจากนี้จะเป็นข่าวของเกมใหม่จาก NetEase ที่มีการประกาศเปิดตัวไปเมื่อไม่นานมานี้นะครับ โดยเริ่มจากเกมแรกอย่าง The Ragnarök ผลงานเกม MMORPG ฟอร์มยักษ์ ที่เปิดตัวด้วยภาพกราฟิก demo ในเกมที่แสดงให้เห็นถึงความสวยงาม และรูปแบบ gameplay ที่อิสระ โดยใช้เนื้อหาของเทพนิยายปกรณัมนอร์สเป็นฉากหลัง แถมตัวเกมนั้นมีลงให้กับแพลตฟอร์มอื่นๆ อย่าง PC และคอนโซลอีกด้วย ซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกมสำคัญที่แฟนเกมมือถืออย่างเราต้องปักหมุดกันเลยทีเดียว อีกเกมหนึ่งที่น่าสนใจในงานเปิดตัวเกม NetEase ครั้งที่ 6 กับเกม King of Hunters เกมแนวลูกผสมระหว่าง Battle Royale กับ MOBA ที่เน้นการต่อสู้ด้วยอาวุธระยะประชิดและระยะกลาง ซึ่งตอนนี้ตัวเกมก็ได้ประกาศวันเปิดให้บริการในฝั่งจีนกันไปแล้ว ส่วนฝั่ง global เร็วๆนี้ NetEase จะมีการประกาศในภายหลังอย่างแน่นอนครับ และเกมสุดท้ายที่น่าสนใจจากงานเดียวกันกับ Code T ผลงานเกมแนว Simulation ที่ดำเนินเรื่องในโลกยุคไซเบอร์พังก์กับตัวละครที่มีหลากหลายสไตล์ โดยมีการเปิดเผยตัวละครเอกตัวแรกนั้นก็คือแฮกเกอร์ผู้เชี่ยวชาญการเจาะระบบคอมพิวเตอร์ พร้อมกับเป็นนักล่าค่าหัวอีกด้วย ซึ่งตอนนี้ยังไม่มี gameplay ให้ได้ชมกัน แต่แค่เห็นตัว teaser ก็เรียกว่าน่าสนใจเลยล่ะครับ และทั้งหมดนี่คือ 5 ข่าวเด็ดประจำสัปดาห์ที่ทาง Mustplay นำมาฝากกัน อย่าลืมติดตามข้อมูลข่าวสารเกมมือถือได้ที่เว็บไซต์ www.mustplay.in.th กันนะครับสำหรับสัปดาห์นี้ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่กับ 5 ข่าวเด็ดประจำสัปดาห์ในครั้งหน้า ขอบคุณสำหรับการติดตาม สวัสดีครับ